ดีแล้ว
หนึ่งอ้าว JR
เริ่มดี
หนึ่ง
ศูนย์เนี่ย
ศูนย์
สลับกันทำไมล่ะ
สลับกันทำไมอ่ะ
ศูนย์อ้าว
เอา
ศูนย์
มา
อะไรบาทหนึ่ง
อ้าวเริ่มบ่นแล้ว อ้าวอ้าวได้บาทหนึ่งโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วได้
บ่นว่า
ไม่เป็นไรลูก
บาทหนึ่งตายแล้วตายแล้ว
มันสำคัญตรงนี้มันสำคัญตรงนี้
โอ้โห ตายแล้วถ้าตรงนั้นได้บาทหนึ่งตรงนี้ศูนย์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 หมดเลยได้บาทเดียว
หนึ่งเอาละ
ขาดทุนยับ
ไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรยังโลกหลักหมื่นยังอยู่
เอ็นดูมันอะ
ไม่เอาไงดีอะ
JR บอกโอ้ขาดทุนยับ
เท่านั้นครับ
คุณบริจาคมาตลอดเลยไม่น่าเชื่อเงินก็ยังน้อยอยู่
ให้พี่ลิงจับให้ดีกว่าครับ ครับผมรู้สึกว่าผมกดดันตัวเองมากอยากให้เขารับรู้ความรู้สึกบ้าง <laughs> ปล่อยผมหน่อยเถอะ
ช่วยผมหน่อยเถอะ
โอ้ยสิเป็นจังได้
ไม่ต้องเอาตัวอื่นแล้วเอาเลข
มันต้องมาเป็นหน้าที่ของผัว
5 อย่างเดียว อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
เจ้า
ดูนะดูหน้าจ้า
ครับทำไปได้ 1,001 บาทครับ ครับบ่เป็นหยังครับ
ได้จริงด้วยอ่ะ
บอเป็นยางบอเป็นยาง
ครับบ่เป็นหยังครับ
ไอ้ทีนะมา ไม่แล้วถ้าเกิดมันได้ดีกว่าให้มาเอาอันนั้นไหม
ตรงนี้นะครับ
จับเลยอ่ะเปิดเลยลูกเปิดเลย
เอาเอาเลยมาพี่เปิดให้
ครับ
ก็ได้หนึ่ง JR พี่ขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามันเป็นการเสี่ยง
โอ้ย ตัวร้อนไปหมดเลยเนี่ยเหงื่อแตก
ดวงครับ
เข้าใจเข้าใจได้